สวัสดีค่ะ พบกับพึ่งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้พึ่งจะพาลูกค้ามาชม อีซูซุ ดีแม็ก ค่ะ เครื่อง 3.0 ตัว S นะคะ ตอนเดียว 4 Win นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 19 นะคะ ลูกค้า รถเดิมๆโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆเลยกระจังหน้าเดิมๆนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ก่อนไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะมีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเดิมสีเดิมโรงงานนะคะ สีสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ลูกค้าภาษีพรบเรามีให้ครบนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ นี่ โลโก้เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้ไมล์น้อยมากนะคะ ลูกค้าไมล์หลักหมื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า Airbag ABS พร้อมนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเทาอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เพิ่งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ